เฮ้ย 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 ดึง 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 ยุบเด้อ ปลาดุกแล้วว่าทรงนี่ ค่อยๆ เด้อ
บ่ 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 บ่
ฮะ โอ้โห ยังวะ
ปลาช่อนใหญ่
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 โอ้ เอ้ย โอ้โห ดุก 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 โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้ เฮ้ย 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 ค่อยๆ ลากขึ้นมา ไอ้ดุกครับ อันนี้ไอ้ดุก ครับ ก็สวัสดียามแลงครับผม สู่ผู้สู่คน มากับบรรยากาศฝนตกแดดออกนะครับผม โอ้ ฝนตกอยู่หลังเขา ขาวหลัก 6 โมงแล้วครับผม แดดยังออกอยู่ มากับโชกุนนะครับ
สวัสดีครับ
ไป เอาเหยื่อไส้เดือนกับเบ็ด 40 กว่าหลังนะครับผม เดี๋ยวที่ใส่หมายคล้องน้อยๆ นี่นะครับ นี่โชกุน
เฮ้ย สองอันนี่เนาะ สองเส้น
ลุงกินน้ำ โอ้นะ นี่ครับผม หมายคล้องน้อยๆ นี่ครับ บ่รู้ว่ามีปลาบ่ เห็นน้ำมันขึ้นนะครับ บ่รู้เพิ่นสูบใส่หรือว่าน้ำน่าจะสูบปล่อยน้ำมานะครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวปักหม่องนี้หลังหนึ่งนะครับ
ไอ้เป็นน้ำฝนด้วยเนาะ เออ
เกาะต้นอันนั้นน่ะ หลกขึ้นมาได้ปะ เออ หลกออกรถ นี่ครับผม
มันไหลอะ
หม่องปักก็ยากเนี่ย จักหน่อยดินก็แข็ง ตะฟังก็ชันๆ นะครับผม ทีนี้
อ๋อ เป็นน้ำไหลรอบ
เอาข้างต้นไม้ โอ้ ตรงนี้ดีกว่านะ เออ ตรงนี้ก็ได้
ง่าย แม่นมัน
เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆ ครับผม เบ็ด <laughs> เดี๋ยวหลายอยู่ กำลังใส่ได้หน่อยเดียวนะครับ เบิ่งมันลงใส่บ่ได้นะครับ มันหก หาใส่ได้หม่องเป็นแปดลงได้นะ
ว่ามันบ่ต้องทางน้ำไหลเลยอะ
เป็ดยังเหลือหลายอยู่ รอลุ้นว่าสิหมานบ่นะครับ นี่ พู้นวิวนะครับ สวยงามยามแลง อันนั้นเป็นบ้านหลวงนะครับผม นี่ หมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่นี่ครับ แล้วครับผม เหลืออยู่นี่ประมาณ 10 หลังนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ในไฮ่ข้าวนี้ครับผม นี่ น้ำมันขึ้นมาจากห้วย จากคลองนะครับ น่าจะมีปลาขึ้นมาหากินอยู่นะครับผม เอา เดี๋ยวสิมืดก่อนครับผม เดี๋ยวใส่ให้มันแล้ว แล้วก็เอามาลุ้นกันตอนหัวค่ำนะครับผม ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ อ่ะ ใส่ตรงนี้หลังหนึ่งลูก อ่ะ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเบิ่งเบ็ดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ เบิ่งมาสองสามหลังเหยื่อหล่อนเบิด ไปเบิ่งใต้ต้นมะม่วงนี่ มีบ่ หลังนี้ฮกแน่จักหน่อย ใส่ไว้สองหลัง
โอ้ย บ่มีอาการ
เหยื่อหล่อน หล่อนอีกแล้ว ไส้เดือนปลาน้อย หล่อนครับผม
โอ้ คือเก่า
เหยื่อหล่อน มีบ่ปลา เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ทุกคนว่าดึงแล้วนะครับผม เบิ่งปลายัง
ปลาดุก
ปลาดุกดิ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลาดุก ปลาดุก โอ้โห เบิ่ง โอ้ นี่ครับ เหลืองโอ้โห ใส่ป่น เอา
เนี่ย หลังนี้ก็ติด
ไหน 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 เห็นบ่
น่ะ
เออ ไปเอา ไปเอา โอ้ ติดสองหลังซ้อนพี่น้องครับผม อุ้ย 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 ปลาดุก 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 ไปเลย ค่อยๆ เอา โอ้ มันนี่ตัวใหญ่ เฮ้ย ค่อยๆ ลากขึ้นมา เออ มา เอาพี่ เอาพี่ เอาละ ได้สองตัวพี่น้องครับผม เรียงกันเลย อาจจะขึ้นมาพร้อมกันนะครับเนี่ย ใส่งาม สองตัว ผม นี่ ตัวนี้ เอาละได้ปนแล้วครับผม สองตัวนี้ นะ สอง เอาทุกคนถือเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับบัดนี้ นะ เอาอีกแล้วว่าซั่น เสร็จละ เอ้ย โอ้โห ดุก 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 โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้
ใหญ่ลูกไง
โอ้โห ตัวนี้ตัวบักใหญ่ครับผม โอ้ย ขาวจุโลโออีกแล้ว เอ้า ตัวที่สาม
ใหญ่มาก
โอ้ ตัวนี้
โอ้โห
เป็นหม่องน้ำไหล มาบ่ คันเบ็ดอยู่ไสล่ะ ร่อน เหยื่อร่อนครับผม เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อไว้ อันนี้คือเก่าครับผม เหยื่อร่อน
ขอเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยน พูด พูด เฮ้ย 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 ดึง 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 ยุบเด้อ ปลาดุกแล้วว่าทรงนี่ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ โอ้โห ตัวบักใหญ่ มา มัน MTC ครับผม
ตัวนี้โคตรยาวอ่ะ
ตัวยาวเลย
เขียด
ตัวแถวนี้ตัวใหญ่นะครับ สองตัว เปลี่ยนไปหม่องเก่า อ่ะ สี่ตัว ใส่หม่องเก่านี่ละ อู้ หลังหนึ่งปากท่อ ดิ้นปะ
บ่ค่อยดิ้นเลย
บ่ดิ้นครับ
บ่อีหยัง นี่ ปอ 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 ปออย่าดิ้น
ฮะ
อย่าดิ้น
โอ้โห ยังวะ
ปลาช่อนใหญ่
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ติดยา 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้โหปลาช่อนใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
ใส่8 ขีดหรือใส่โลเนี่ย
เดี๋ยว
บ่ถึงใส่โลแล้ว
โอ้โห
5 ขีด5ขีด
เหลือหน่อยเดียวเอง เบิ้ง
อุ้ย
นี่ ธรรมศาสตร์นี่บ่ทันแท้ๆครับผม โอ้ ประมาณ
ประมาณ5 6
มัน
5 6 ขีด
โอ้ ใส่
5 6 ขีด
7 ขีด
5 6 7 ขีดเนี่ย5 6 ขีดเนี่ย
มันบ่
แมน
จะช่างดูเหรอ นี่
เออ
ไปกันต่อครับผม เอาละนี่อุ้ยบ่ธรรมดาครับผมหมานเติบหมานเกินคาดอยู่ครับ เด้ เหยื่อหล่น
เนี่ยจะมัน
เปลี่ยนเหยื่อ หลังนี้ใส่เบ็ดกบนะครับมองน้ำไหล เหยื่อดิ้นมาวะ หลัง
ร่อนเหมือนเดิม
นี้ก็ล่อน เขียดหลายเดี๋ยว
ยังมีอยู่บ่
ฮะ
ยังมีอยู่
คำใหญ่วะเออโอเค
โอ้น้ำพัด
มีเหยื่ออยู่อ่ะ
มีอยู่
บ่หล่อนทั้งล่างนี่บ่หล่อนครับผม แสดงว่าปลาขึ้นไปทั้งเท้งคุณครับ เดี๋ยว
ออกไปตรงนั้นก่อน
ไปเหยียบอันนี้เขาด้วยเนี่ยเขาปลูกกันเขาน้อย สายเอียงๆว่ะ แม่นบ่ น้ำพัดเตี่ย หล่อน เปลี่ยนครับผม โอ้บนหล่อน ข้างล่างนี่บนหล่อน ไปขึ้น ตรงนี้หลัง เฮ้ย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 หุ่นหุ่นหุ่นลากลากลาก เอาเร็ว เฮ้ยบ่แม่น
ฮะ
ปลาซิวตอด
นี่ยังมีเยอะอยู่
เห็นสายดิ้นดิ้น เป็นยังไง
หลังนี้
<laughs> เอาเร็วเอาเร็ว อ่าน ปลายังลากมาเบิ่งดู
ปลาดุก
เออตอดช่อนปลาช่อน
เอ้ยปลาช่อนเมื่อกี้เห็นหนวด หนวดปลาหนวดปลาเหรอ หนวด น่าจะเป็นไส้เดือน
ค่อยๆเด้อ โอ้ยกขึ้นสูงเถอะย่านมันหลุด
ปลากั้ง
ปลากั้งเออปลากั้งตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้ปลากั้งตัวนี้ไหมตัวใหญ่เลย เขาคอเตะ ครับ กลางไงครับผม นี่ มาเบิ่งในไหนานี่ครับบัดนี้ นี่ น้ำเข้าไหนานี่
มี
ทางนี้
ยาหล่อน
ดิ้นมาทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน นี่ ข้ามไปนี่ ข้าม สองสามหลังข้ามไปนี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยน มีอะไรหรือเปล่า
มันตกอะ
เงียบกริบ เหยื่อปะ
อยู่หมด
หล่อนเบิด ปูแดก ไป
ปูแดกหรือปลาซิวแดก
ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึง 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 ค่อยๆ เด้อ
เอา
ยังล่ะ
เอา
ปู <laughs> โอ้ย ว่าแล้วในนานี่ปูมันหลาย ปูแดก
โอ้
สูงๆ จังเลย
โอ้ย กระโดดได้ ปูใช้กินนี่
อ่ะ เบิดแล้วครับผม ในนานี่บ่ถืกจักตัว
ปูแดก
เออ ปูกินก่อนครับผม ปูหลาย นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้ปลาหกตัวนะครับผม อู้ ถือว่าหมานอยู่ครับคืนนี้ มื้อนี้ก็ว่าสิยามรอบเดียวนะครับ นี่ ดูปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาดุกก็ตัวใหญ่อยู่ครับผม ปลาดุกสี่ ปลากั้งตัวหนึ่งนะครับผม นี่โลกว่าได้อยู่ครับผม หกตัว อ่ะ ไม่รู้ว่าขากลับที่ถืกบ่นะครับ กะสิเลาะยามกลับไปนี่อีกรอบแล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็เอาไว้ลุ้นกันตอนเช้านะครับผม ไป เลาะกลับไปเบิ่งเบ็ด ใส่เบ็ดกบ ได้ฮอดปูครับผม ปูติดอยู่บน <laughs> เออ มันลากไปกินได้เสย หลังนี้เบ็ดโค้งครับผม บ่รู้ว่าอยู่บ่ มีอะไรไหมบ้าง
มันจะหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว นี่ ตรงนาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวชั่งดูก่อนลูกเนี่ย ถ้าชั่งยายมอง เอาพี่ เอาปลามาพี่ ปลามันรู้ได้จักโล คืนนี้ โอ้ โลครึ่งครับผม ได้อยู่ เช้าแล้วครับผม มาลุ้นเบ็ดตอนเช้านะครับ ว่าที่ถืกอีกบ่เนาะครับเนาะ คืนนี้ก็พอได้กินอยู่ เช้านี้เก็บมาแหน่ก็มีแล้วครับ เหยื่อหล่อนเบิดตอนเช้า หลังนี้เบ็ดลอยฟ้าเลย โอ้ นี่ แบบนี้ฮอยหลุดนะครับเนี่ย เบิ่งเสียก เสียกพันเลยครับผม หลังนี้เด้ คือเก่าครับผม ปลาบ่ค่อยหลายปานใดครับผม เพราะว่าน้ำมันยังบ่ทันได้มาครับผม นิ่งเบิด ปากท่อหั้นก็นิ่ง เมื่อคืนนี่ติดอยู่นี่ครับ ปลาดุก มีตัวเดียวเด้ หลังหนึ่งอยู่ข้างต้นไม้นี่ครับ คือเก่า โอ้ ปลากด ถืกอยู่ครับผม กดตัวใหญ่เติบ นี่ กด กดตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปต่อครับผม หลังนี้ลองใส่เบ็ดกบเบิ่ง โอ้ มีกบมาครับผม คือเก่า หลังนี้ ก็บอกหอยมาไข่ใส่ เหยื่อยังอยู่คือเก่า ใส่ไว้ หลังนี้ถืกปลาแล้วครับผม นี่ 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 เห็นหนวดอาจจะเป็นปลากด นี่ปลากดอีกแล้วครับผม โอ้ ตัวใหญ่ตัวละ นี่ โอ้ ได้คู่กันนะครับ สองตัวนะครับ กดขึ้นรอบดึก หลังนี้ก็บ่ถืกนะครับผม หลังนี้ อู้ หลังนี้โกงพี่น้องครับผม นี่ หลังนี้มีลุ้นอยู่ อยู่บ่ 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 อยู่ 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 ดุก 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 ไอ้ดุกครับ อันนี้ไอ้ดุก โอ้ย ของเสีย แจ๋ว นะครับ อ่ะ ไปหลังต่อไปครับผม ในคลองอันนี้น่าจะหลังสุดท้ายแล้วก็เหลือในไฮ่นาหน่อยหนึ่งครับผม ไฮ่นาประมาณหกเจ็ดหลัง อันนี้บ่ถืกนะครับ เมื่อคืนนี้ถืก อ่ะ วางไว้นี่แหละ ไปเบิ่งห้าหกหลังนี้ก่อน หลังนี้บ่แม่น อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บครับผม หลังนี้ก็บ่กิน เป็นตาปลาขึ้นมาครับผม แต่ว่ามันบ่ค่อยมีปลา บ่ถืกเลย เงียบ บ่มีปลาขึ้นมา นี่ก็ร่อน อาจจะเป็นอีปูกินนะครับ ร่อนเบิดทุกหลัง หลังนี่ถืกเสยพี่น้องครับผม เห็นนิ่งๆ นึกว่าบ่ถืกนะครับนี่ ปลาหยัง โอ้ ดุก ดุก นึกว่าบ่ถืก จนย่างไกลไปแล้วครับหลังนี้ เนี่ย ปลาดุกน้อยครับผม นี่ คือจ่อยแท้ตัวนี้ ยาวๆ เฮ้ย หยังวะ เฮ้ย ก่อขาวมุนพี่น้องครับผม หยังขาวๆ อยู่นั่น ถืกปลาเด้ อู้ ตายแล้วครับผม โอ้ บ่แม่นปลาดุก โอ้ รอบดึกปลาดุกน่าจะขึ้นมาครับผม ในนานี่ ช่วงหัวค่ำนี่ยังบ่ขึ้นนะครับ ปูหนีบนะครับ ปลาดุก เดี๋ยวไว้นี่ก่อน ไว้จี้ให้แมวนะครับ หลังนี้บ่มีอาการ โอเคครับ หลังนึงอยู่ใส่ หลังนึงอยู่นี่ ก็ข้อมูลอีกแล้ว ก็ข้อมูลอีกแล้วพี่น้องครับผม อยู่บ่ล่ะ อุ้ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ก็เขาแตกนะครับ หลุดครับหลังนี้ โอ้แสดงว่าปลาขึ้นมาดึกครับผม ในไหนานี่ รอบหัวค่ำนี่บ่มีหยัง รอบดึกนี่เล่นงานเลย อาจจะเบิดแล้วครับผม เบิดแล้ว กดน่าจะเป็นอยู่ ผมก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะสำหรับเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ เช้านี้ปลาดุก3นะครับตายตัวหนึ่งปลากด2ตัว อันนี้ผลงานเมื่อคืนขังไว้ อันนี้ปลาดุกซีนะครับผม ปลาดุกซีปลาคอตัวหนึ่ง ไว้บนมันปลากั้งนะครับอันนี้ปลากั้งปลาคอตัวใหญ่นั่นเอาไปแกงครับสำหรับเช้านี้ เดี๋ยวที่แกงใส่ผักกูดนะครับ อันนี้ก็ที่ขังไว้กินมื้อต่อไปนะครับเอ้าถือว่าหมานอยู่ครับผม อ่ะพอได้อยู่พอได้กินครับผมสำหรับคลิปนี้ ตัวเป็นๆนี่ก็ขังไว้ก่อนครับอันนี้ก็น่าจะบ่รอดนะครับเดี๋ยวจะคั่วใส่ตู้เย็นไว้นะครับผม อ่ะไว้มีหมายเด็ดๆนะครับเดี๋ยวไปใส่ให้เบิ้งไหมครับผมช่วงนี้เห็ดก็บ่ค่อยออกก็หาอยู่หากินหาใส่เบ็ด หาปลานะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ